สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรพันธ์จำรักษานะคะ ชั้นม.5/14 เลขที่ 8 ค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำหนังสือนะคะ ซึ่งหนังสือที่จะมาแนะนำก็คือเล่มนี้เลยค่ะ มีชื่อว่า To Every Me Who I Remember นะคะ หรือชื่อภาษาไทยก็คือ แด่ทุกสิ่งทุกอย่างของฉันที่ฉันจดจำนะคะ เขียนโดยนักเขียนชาวเกาหลีนะคะ ใช้นามปากกาว่า ทูอิโก้ค่ะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะ คุณทูอิโก้ต้องการจะนำเสนอมุมมองชีวิตแบบใหม่ เพื่อให้ผู้อ่านมองเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น ดังคำโปรยที่คุณทูอิโก้ได้บอกไว้หลังหนังสือเล่มนี้นะคะว่าแค่เรามีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ก็มีค่ามากพอแล้วค่ะ ซึ่งเนื้อหาในหนังสือนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น part ด้วยกันค่ะ จะมีทั้งหมด 4 part นะคะ แล้วก็แต่ละ part เนี่ยก็จะแบ่งเป็นหัวข้อย่อยๆออกไปอีกนะคะ โดยหนังสือเล่มนี้นะคะ คุณทูอิโก้เนี่ยพยายามจะบอกว่าเราควรมีมุมมองแบบไหนต่อการมองโลก หรือว่าในการใช้ชีวิตเพื่อให้เราได้มีความสุขมากขึ้นนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบตั้งคำถาม หรือว่าชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะคะเชื่อว่าถ้าได้อ่านเล่มนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนมุมมองในการมองสิ่งต่างๆรอบตัวได้มากขึ้นค่ะ ซึ่งเนื้อหาเนี่ยก็อ่านง่ายมากๆค่ะ เพราะว่าตัวผู้เขียนไม่ได้ใช้คำที่อ่านแล้วเข้าใจยากซับซ้อนหรือว่าต้องตีความเยอะนะคะ ก็ผู้เขียนใช้คำที่เข้าใจง่าย อ่านแล้วก็เข้าใจได้เลยนะคะ แล้วก็ในแต่ละหัวข้อเนี่ยก็ไม่ได้ยาวจนเกินไป สามารถอ่านเพลินๆได้ในเวลาว่าง ฆ่าเวลาหรือว่าเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ ที่เราต้องการอ่านก็เป็นหนังสือเล่มนึงที่เหมาะสำหรับทุกๆคนเลยนะคะ ก็อยากจะแนะนำมากค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการแนะนำหนังสือไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ